สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ตามใจฉันฟุตบอล official นะครับ วันนี้เราจะมาคุยหลังเกมคู่ระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ว่าเกมนี้มีความเห็นอย่างไรบ้าง คลิปนี้เราจะมาคุยกันครับ เอ่อเริ่มแรกนะครับ ความเห็นเกมนี้ของเชลซีกับลิเวอร์พูลสำหรับผมนะครับ คือเกมนี้เป็นเป็นเกมที่เรียกว่าเป็นเกมคุณภาพครับ เรียกว่าชิงจังหวะ หรือชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันเนี่ย ทั้งเกมมีลุ้นหวาดเสียวกันทั้งเกมนะครับอืมเอ่อภาพรวมเกมนี้นะครับเอ่อถ้าจะเอากันตามตรง ผมมองว่าเชลซีอาจจะครองบอลได้ดีกว่านะครับ แต่ลิเวอร์พูลในช่วงแรกเนี่ย ช่วงประมาณ ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างที่จะทำเกม pressing ใส่เชลซีนะครับ เรียกว่าเป็นการถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าตบเด็กโชว์ครับ คือมึงห้าวนักใช่ไหม มึงแย่งไกเซโดกูไปใช่ไหม มึงจะเอาลาเวียกูไปใช่ไหม กูจะตบมึงให้ตายเลยนะครับ ซึ่งจุดอ่อนของเชลซีในเกมนี้ก็คือผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ย อาจจะประเดิมสนามนัดแรกหรือว่ายังไม่เคยเล่นร่วมกันมาก่อนนะครับ เช่นกองหลังอย่างเดซาซี่ อย่างรีวายโควิลนะครับ แล้วก็เอ่อแจ็คสันนะครับ กองหน้าเนี่ย พวกนี้เนี่ยกาลาเกอร์เองที่ไม่เคยเล่นตำแหน่งกลางรับแบบจริงๆจังๆสักที แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ทางการแมตช์แรกนะครับ ก็ดูจะเรียกว่าทีมยังไม่ค่อยลงตัวนะครับ จุดนี้ลิเวอร์พูลเห็น เห็นจุดอ่อนจุดนี้ในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกลิเวอร์พูลทำอะไร เล่นเหมือนดีดครับ ไม่รู้ดีดมาจากไหนครับ บีบพื้นที่บีบอัด วิ่งไล่บอลกันชนิดที่ว่าเหมือนพรุ่งนี้มึงจะตายหรือยังไงนะครับ พูดตรงๆนะครับซาลงซาร่านี่มีเรียกว่ามีพละกำลัง energy นี่สูงนะครับ เลี้ยงผ่านรีวายโควิลเป็นว่าเล่นครับรีวายโควิลเอ่อนัดแรกเกมอย่างเป็นทางการสำหรับรีวายโควิลรีวายโควิลกับเชลซีแมตช์นี้ผมมองว่าในช่วงครึ่งแรกโลกครับ เรียกว่าหลอนซาร่าครับ หลอนพาราพาราเซตามอนนะครับซาร่านะครับรีวายโควิลเนี่ยคือช่วงช่วงต้นเนี่ยเอาซาร่าไม่อยู่เลยครับลิเวอร์พูลบีบ pressing อย่างหนักได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีเอ่อแต่ก่อนหน้านั้นในนาทีที่ สิบแปด นะครับ เป็นแม็กคาลิสเตอร์นะครับส่งบอลให้ซาร่ามาทางด้านขวาของสนามนะครับ และซาร่าก็เปิดบอล เรียกว่าเปิดบอลจังหวะเดียวมาให้ลุยดีอาร์ตนะครับทำประตูขึ้นนำเชลซีไปนาทีที่ สิบแปด นะครับ จังหวะนี้ผมมองว่าใครพลาด ทั้งๆที่ว่ามีซาร่า และก็ดีอาร์ต อยู่ในพื้นที่สุดท้ายแค่ไม่กี่คนแค่สองคนแต่ทำไมซาร่าถึงเปิดบอลผ่านไปถึงหลุยส์ดีอาร์ตได้ผมมองว่าจุดนี้เป็นการประกบตัวพลาดของ เดซาซี่ครับ แล้วก็เป็นการ เข้าบอลไม่เด็ดขาดของเลวายโควิลซึ่งสองตัวนี้อย่างที่บอก เป็นตัวใหม่กันทั้งคู่นะครับทำให้จังหวะการเล่นเนี่ยยังดูมึนๆงงๆหลอนๆเหมือนเพิ่งแห้งเหล้ามานะครับ จุดนี้ก็เลยโดนทีเด็ดของซาร่าเนี่ย เปิดบอลเข้าไปอย่างสวยสดงดงามให้ลุยดีอาร์ตเรียกว่าทิ้งตัวยิงไปลูกนี้ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปนะครับ หลังจากช่วงครึ่งแรกอย่างหลังจากผ่าน ยี่สิบ นาทีไปนะครับ ลิเวอร์พูล เริ่มเหมือนพลังงานจากเท่านี้ ลด ลดมาเรื่อยๆเกม pressing เริ่มเบาลงครับ ทำให้เชลซีมีช่อง ตั้งเกมขึ้นมามีช่องเจาะแล้วเริ่มจะตั้งเกมขึ้นมาได้ นะครับก็เลยมีจังหวะลุ้นประตูหลายครั้งนะครับ โดยเฉพาะ ตำแหน่งไหนที่ว่าเชลซีโจมตีได้ เอ่อได้ดีนะครับ เรียกว่าลิเวอร์พูลรั่วนะครับก็คือตำแหน่ง วิงแบ็กสองข้าง ซึ่งแมตช์นี้ จุดหนึ่งที่ เป็นจุดอ่อนของลิเวอร์พูลจริงๆก็คือตำแหน่งของกองหลังครับซึ่งผมเคยพูดแล้ว ในคลิปเก่าที่ผมพูดว่า เอ่อผมได้วิเคราะห์เกี่ยวกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมีคลิปเก่าอยู่ก็ไปดูกันได้นะครับก็คือพื้นที่ของวิงแบ็กทั้งสองข้าง นะครับแต่วันนี้ที่หนักๆเลยก็คือ เรียกว่าขวาผ่านตลอดนะครับ นั่นคือตำแหน่งของแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลแต่เป็นเกมรุกฝั่งขวาของเชลซีเนี่ยผ่านได้ตลอดนั่นคือตำแหน่งของแอนดรูโรเบอร์สันครับ โรเบอร์สันแมตช์นี้ เจอ การประสานงานของลิสเจมส์กับเอนโซ หรือชุกูเอเมกา เติมเกมลุกขึ้นไป หลุดหลายครั้งทำให้ลิสเจมส์เนี่ยเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษให้เพื่อนลุ้นทำประตูได้หลายครั้งครับมีจังหวะของแจ็คสันมีจังหวะที่เบนชีเวลก็ตามนะครับ แต่ ลิเวอร์พูลก็ยังเอาตัวรอดได้ไปได้หลายๆครั้งเนื่องจากฟันไดเองก็ หลายจังหวะก็สกัดบอลเปิด บอลกลางอากาศได้ดีนะครับอ่า แล้วทางกลับกัน บอลหลุดมาถึงทางด้านแบ็กซ้ายแต่แมตช์นี้ผมว่าเบนชีเวลน่าจะเล่นประมาณปีกซ้ายมากกว่า นะครับ ไม่ได้เล่นแบ็ก ทางด้านของเบนชีเวลเนี่ย มีโอกาสยิงหลายครั้งบอลหลุดมาถึงเท้าซ้ายเขาหลายครั้งแต่แมตช์นี้ผมมองว่ายังไม่เข้าที่ในช่วงของ เอ่อครึ่งแรกนะครับ เบนชีเวลเนี่ย จะเห็นได้ชัดว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยมีจังหวะบอลลอยกลางอากาศ ข้ามหัว แผงรับของ ลิเวอร์พูลมาถึงเขาแต่เขา ผิดจังหวะนะครับเอาบอลลงไม่ได้ยิงไม่ได้นะครับ แล้วก็ยังดูความฟิตอาจจะยังไม่ถึงช่วงแรกอาจจะไล่บอลได้ไม่ค่อยจนนะครับสำหรับเบนชีเวลในครึ่งแรกนะครับ จนมาถึงนาทีที่สามสิบเจ็ด เรียกว่าเป็นจังหวะ ลูก set piece นะครับ เปิดมา บอลคลุกคลิกต่อเอ่อ เรียกว่าบอลจังหวะเดียวขึงกันไปขึงกันมานะครับ ลูกนี้ เป็นทางด้านเดซาซี่นะครับมงเข้าประตูไปนะครับผมจำไม่ได้ว่าจังหวะมันเป็นยังไงนะเอาคร่าวๆนะครับ เดซาซี่ ไม่ใช่มงสิยิงครับ เป็นการเปิดตัวนัดแรกของเดซาซี่อย่างสวยสดงดงามยิงให้เชลซีตีเสมอหงแดงไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่สามสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ช่วงเวลาผ่านมาก็ ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ก็ต่างฝ่ายต่างมีโอกาสนะครับแต่ก็ ยังถือว่าความเฉียบคมอยากยังไม่เข้าที่นะครับก็จบไปครึ่งแรกเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ มาช่วงครึ่งหลังนะครับ ช่วงครึ่งหลัง มีการแก้เกมนะครับเชลซี เอ่อเป็นทางด้านเชลซีเนี่ยแก้เกม เด่นๆเลยก็คือ เล่น บอลรัดกลุ่มขึ้นนะครับทางด้านของคอนอร์กาลาเกอร์ในครึ่งแรกที่ดูโลกโลกลนๆนะครับครึ่งหลังก็กลับมาดีขึ้นนะครับทางด้านของเลวายโควิลเนี่ยที่โดนซาร่าหลอนไปในช่วงครึ่งแรกครึ่งหลังก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ ลิเวอร์พูลเองก็ ผมมองว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย มันเป็นแบบนี้ หลายต่อหลายแมตช์นะครับลิเวอร์พูลเนี่ย จะโหม หนักในช่วงยี่สิบนาทีแรก แล้วพอเวลาผ่านไปช่วงครึ่งหลังก็จะเริ่มช้าลงช้าลงช้าลงเรื่อยๆนะครับ ในจุดนี้ลิเวอร์พูลเป็นแบบนี้หลายแมตช์ผมมองว่าถ้าลิเวอร์พูลเนี่ย โหมบุกในช่วงสิบห้านาทีแรก แล้วเปลี่ยนตัวสำรอง ตัวสำรองลงมาในช่วงสิบห้านาทีหลังแล้วโหมบุกคู่แข่งอีกสักทีเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลจะมี ชัยชนะในเกมนี้ครับแต่ ลิเวอร์พูลเองเสียก็คือข้อเสียก็คือโหมแล้วหมดแล้วหมดเลยครับ ไม่มี เกมเร็วหรือจังหวะ pressing หนักๆอีกเลยพอพ้นช่วงยี่สิบนาทีแรก ทำให้เชลซีเนี่ยในเมื่อลิเวอร์พูลช้าลงเชลซีของโปโปเชตติโน่เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเขาครองบอลได้ดีอยู่แล้วนะครับ ต่อบอลไปมาเรียกว่าครองบอลได้ดีอยู่แล้ว เมื่อลิเวอร์พูลอ่อนลงนะครับเชลซีเองก็มีจังหวะต่อบอลทำเกมขึ้นมาบุกลิเวอร์พูลเรื่อยๆหลายต่อหลายครั้ง แต่ลิเวอร์พูลเองก็ ยังมีความเก่าของฟานไดค์ ช่วยได้ ผมมองว่าในแมตช์นี้ฟานไดค์อาจจะดูจังหวะ speed speed ชิงจังหวะเนี่ย speed ดวลกับคู่แข่งอาจจะลดน้อยลง แต่จังหวะการอ่านเกมตัดเกมจากลูกกลางอากาศเนี่ย ถือว่ายังพอใช้ได้ ยังพอถูๆไถๆแต่ถามว่าดีไหม ไม่ดีครับ ถ้ามองกลับกันเชลซี เอ่อเล่นด้วยกันมาสักหนึ่งปีหรือสองปี ถ้าฟานไดค์ฟอร์มนี้ลิเวอร์พูลเละครับ ลิเวอร์พูลเละแน่นอนนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยเชลซีเองก็มีจังหวะหลายจังหวะที่ ทำให้คู่แข่งเนี่ย เจาะเข้ามาใน พื้นที่เอ่อของตัวเองเนี่ยแดนหลังของตัวเองได้หลายครั้งเหมือนกัน จะเห็นว่าลิเวอร์พูลก็มีจังหวะยิงหลายๆครั้งเช่นจังหวะปั่นของฟานไดค์ จังหวะยิงของซาร่าหรือจังหวะยิงของตัวรุกของลิเวอร์พูลก็พอจะมีโอกาส ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่เกมนี้เนี่ย ผมมองว่า คนที่ดูจะเงียบๆไป ก็คือกักโบครับ ซึ่งผมก็เคยพูดอีกเหมือนกันว่าในคลิปเก่าของผม ที่ วิเคราะห์เกี่ยวกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่ผ่านมาว่ากักโบเนี่ย เขาไม่ใช่คนที่จะเล่นเกมเร็วได้ หรือเกมที่ว่าไหลลื่นได้ตลอดเขาต้องต้องมีจังหวะบังบอล หรือพลิกบอลเนี่ย บางจังหวะอาจจะดูช้าอาจจะดูดึงจังหวะเสียจังหวะไปบ้างนะครับซึ่งกักโบเกมนี้ก็หาย เอ่อทางด้านกองกลางของลิเวอร์พูลทางด้านโซบอสไลน์เนี่ย เกมนี้เนี่ย ผมมองว่า โอเค เล่นได้โอเคจังหวะเบียดแย่งบอลจังหวะเอาตัวรอดจังหวะจ่ายบอลสวยๆมี แม็กคาลิสเตอร์ก็เหมือนกันแม็กอาริสเตอร์ลิ้นไม่ไป นะครับอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์นะครับของลิเวอร์พูลแมตช์นี้ผมถือว่าสอบผ่านนะครับแต่ผมมองว่าในแมตช์นี้เนี่ยแม็กอาริสเตอร์เนี่ย ควรจะไปเล่นตัวบนแทนกักโบมากกว่าและลิเวอร์พูลควรหากองกลางตัวรับเนี่ย มาเล่นแทนแม็กอาริสเตอร์มากกว่าเพราะเพราะว่าถ้าแม็กอาริสเตอร์เนี่ยขึ้นไปเล่นตัวบนแทนกักโบเนี่ยอย่างน้อยจังหวะแทงบอลสวยๆและจังหวะยิงไกลเนี่ย จะดีกว่า นะครับซึ่งโซบอสไลน์เนี่ย ก็ยัง ยังไม่มีลูกยิงไกลหรือลูกจ่าย key pass สวยๆนะครับแม็กอลิสเตอร์เนี่ยถือว่ามีขนาดแกเล่นกลางตัวรับแกก็ยังจ่ายสวยๆหลายลูกนะครับอ่ะ เอาครับมาที่ ตัวสำรองนะครับช่วงหลังครึ่งหลังลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนเป็นเบนโดกนะครับฮาวิเอลเลียตแล้วก็เคอร์ติสโจนดาวินนูเยสลงมานะครับ ซึ่งพอตัวสำรองของลิเวอร์พูลลงมาผมมองว่าเปลี่ยนเกมไม่ได้เลยครับ อาจจะมีจังหวะที่นุนเยสได้จับบอลในกรอบเขตโทษจังหวะที่ โรเบิร์ตซานเชสเนี่ยจ่ายบอลพลาด แล้วก็ผู้เล่นของลิเวอร์พูลกองกลางก็เบิ้ลมาให้นุนเยสจับบอลไม่อยู่นะครับถ้าจังหวะนั้นจับบอลอยู่เนี่ย มีลุ้นทำประตูนะครับ นุนเยสในแมตช์นี้ก็ ยังต้องหาฟอร์มเก่งต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ทางด้านเชลซีก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับมีมาโลกุสโตนะครับที่ลงมาแทนลิสเจมแล้วก็ มิไคโลมูดิกนะครับ อูโกชุกูนะครับกองกลางกองกลางตัวรับตัวใหม่นะครับดาวรุ่งเอียนมาเซ่นนะครับเด็กปั้นลงมา ซึ่ง ตัวสำรองของเชลซีก็ เรียกว่า ก็ยังปรับเปลี่ยนเกมได้ไม่เป็นรูปธรรมเท่าที่ควรนะครับมีทางด้านของมาโลกุสโตคนเดียวที่อาจจะมีจังหวะตัดบอลสวยๆแล้วก็มีของ ทางด้านของมิไฮโลมูดิกนะครับ ที่มีจังหวะวูบวาบบางจังหวะแต่มูดิกเนี่ย มิไฮโลมูดิกเนี่ย แก แมตช์นี้แกโดนมาเล่นทางด้านปีกซ้ายนะครับซึ่งอาจจะดูไม่ถนัดถนีเท่าที่ควรแต่ ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าในเกมเกมนี้ถ้าเราจะมองว่าพื้นที่ตรงไหนที่เชลซีโจมตีบ่อยที่สุดก็คือ พื้นที่ทางด้าน แบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลก็คือในพื้นที่ของแอนดรูโรเบอร์สันนั่นเองทำให้มูดิกก็เลยลงมาในจุดนั้นนะครับอันนี้ผมเข้าใจได้ แต่ แต่ก็ดูจะไม่ถนัดอาจจะมีจังหวะทำชิ่งก็มีแค่ไม่กี่จังหวะนะครับ ก็จบเกมกันไปนะครับเก้าสิบนาทีก็ เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งแบบสุดมันนะครับ ซึ่งประเด็นเกมนี้ที่ น่าพูดถึงก็คือจังหวะ เรียกว่าแฮนด์บอล ของเชลซีแล้วก็จังหวะการตัดสินของแอนโทนีเทเลอร์นะครับ เอ่อเราจะมาพูดถึงจังหวะแฮนด์บอล ในจังหวะแรกก็คือ จังหวะของแจ็คสัน นะครับก็คือมีการกางมือแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าให้ผมวิเคราะห์ก็คือ ผมมองว่า มันไม่ฝืนธรรมชาตินะครับว่าการทำมือแบบนี้ก็คือเหมือนเราตกใจอุ้ย แบบนี้อุ้ย ก็คือ เป็นธรรมชาติไม่ถึงกับกางออกมาแต่ถ้าเป็นฟุตบอลโลกหรือฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ผมมองว่า แฮนด์บอลแบบนี้บอลโดนมือแบบนี้ผมว่าน่าจะเสียจุดโทษครับ แต่อันนี้พรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็เป็นแอนโทนีเทเลอร์ด้วย รู้กันดีครับว่าแอนโทนีเทเลอร์เนี่ยตัดสินแปลกๆ มีบางจังหวะเชลซีเนี่ยตัด ฟาวล์หนักๆใส่ผู้เล่นลิเวอร์พูลแบบ น่าเกลียด แต่ก็ไม่โดนใบเหลือง มีจังหวะแฮนด์บอล ก็ ไม่ไม่ไม่เสียจุดโทษของเชลซีนะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินแล้วกัน ครับ แล้วมีจังหวะหนึ่งก็คือ จังหวะเอียนแมสเซน ชูมือประท้วง จานล้ำหน้าครับ จานล้ำหน้าครับ แล้วก็โซบอสไลน์เนี่ยเตะบอลไปโดนมือ ถ้าลูกนั้นโซบอสไลน์ไม่ล้ำหน้า เอียนมัสเซนนี่ โง่เต็มๆนะครับ เรียกว่าไม่มีวัวปนเลยนะครับ ลูกนั้นแต่โซบอสไลน์ก็ล้ำหน้าไปก่อน แต่ในแมตช์นี้อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ฟุตบอลสมัยนี้เถียงไม่ได้ครับ ถ้าใครเถียงเนี่ย เหลืองครับ อาจารย์ฟาวอาจารย์มันต้องเดินไม่เหลืองสกัดผมแบบนี้ อาจารย์บอกโอเค เอาไปเลย yellow card yellow card ครับ เหลืองอ๋อยครับ เรียกว่า กรรมการ แมตช์นี้แล้วก็กรรมการทุกคู่ในพรีเมียร์ลีกกฎใหม่นะครับ ก็คือ เถียงไม่ได้นะครับ ซึ่งก็จบเกมไปนะครับ เสมอหนึ่งต่อหนึ่ง เอ่อภาพรวม เชลซีเองถือว่าดีไหม ถือว่าดีก็รู้กัน ดีกว่าฤดูกาลก่อนเป็น สองร้อยสามร้อย เท่าครับ ถือว่าดีขึ้นมาลิเวอร์พูลอะ ลิเวอร์พูลผมว่ามาตรฐานตกไปครับ ในแมตช์นี้นะครับ ผมว่ามาตรฐานของลิเวอร์พูล ความดุดันดูจะตกไปนะครับ เนื่องจากขายผู้เล่นออกไปหลายคนก็ยังต้อง เอ่อหาสมดุลของทีมต่อไปนะครับ แต่ก็ ทีมก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับ แต่จะให้ดีผมว่าเสริมกองหลัง ลิเวอร์พูลควรจะเสริมกองหลังดีๆ แล้วก็ กองกลางตัวรับนะครับ ซึ่งเชลซีก็ได้ไกเซโดมาแล้วนะซึ่งก็เขาก็เป็นที่รู้กันดีว่าเขาก็แย่งไกเซโดกันอยู่นะครับ ก็เป็นเชลซีที่ได้ไปนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลก็ต้องผมมองว่าต้องหากลางรับนะครับ เชลซีเองก็ ถือว่าดีไหมดีนะครับ แต่ต้อง เหมือนกันเป็นทีมใหม่นะครับ ต้องให้เวลานะครับ ซึ่งถ้าเชลซีทำได้ขนาดนี้ในการมาของโปเชติโน่เนี่ยไม่แค่ใน การมาของโปเชติโน่แค่ไม่กี่เดือนทำเชลซีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ ลุ้น top four หรือลุ้นแชมป์กันต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับ ก่อนจากไปก็ถ้าใครชอบ คลิปนี้หรือคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Channel YouTube ตามใจฉันฟุตบอล Official และ แฟนเพจ ตามใจฉันฟุตบอล Official นะครับทาง Facebook นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ